การจองเวลาลูกค้ามาถึงร้านนะครับ ถ้าลูกค้ามาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ จะต้องทำอะไรบ้าง แยกไปทีละเหตุการณ์นะครับ สถานการณ์แรกนะครับ จะเป็นลูกค้าจองมาทานนะครับ สมมติลูกค้าถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ก็กดถึงแล้วได้เลยนะครับ ระบบก็จะถามว่าแน่ใจหรือเปล่านะครับ ก็สามารถกดโอเค yes ได้เลย นะครับเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนเป็นถึงแล้วนะครับได้เลย ต่อไปนะครับ ถ้าในกรณีที่ถึงเวลาแล้วแต่ลูกค้าไม่แสดงตัวเลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อผ่านไปแล้วสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับจากหนึ่งทุ่มอาจจะผ่านไปสักประมาณทุ่มครึ่งลูกค้าหายไปเลยนะครับไม่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ทางร้านเนี่ยก็สามารถกดไม่แสดงตัวได้นะครับ แล้วก็ระบบก็ถามว่าแน่ใจใช่ไหมกด yes อีกทีนึงนะครับเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือ cancel อย่างยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ลูกค้าโทรเข้ามาเพื่อขอให้ทางร้าน cancel ให้นะครับ ก็สามารถกด cancel ได้ด้วยการกดแก้ไขนะครับ แล้วก็เข้ามาแก้ไขตรงนี้ตรงสถานะตรงนี้นะครับ จากกำลังมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นยกเลิกนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างแล้วกดปรับปรุงนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางระบบขอให้ใส่เหตุผลไว้นิดนึง อย่างเช่น ในกรณีก็เป็นว่า ลูกค้าขอให้ยกเลิกให้ นะครับ แล้วก็กด submit ได้เลย โอเคนะครับอัปเดตสมบูรณ์นะครับ booking ตัวการจองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่สามเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นยกเลิกเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนสีให้เลยเป็นสีส้มนะครับ